ทั้งนี้จะพูดถึงเรื่องของสินค้าสามอย่างนะครับซึ่งเป็นสินค้าควบคุม นะครับโดยมีกฎหมายควบคุมการขาย นะครับ นั่นก็คือ สินค้าประเภทเหล้านะครับ เหล้านี่ก็มีทั้งเหล้า ยี่ห้อต่างๆนะครับ ก็มีหลายราคา เหล้านี่นะครับเป็นสินค้าที่ทางรัฐบาลควบคุม เพราะฉะนั้นการขายก็ต้องอยู่ภายใต้ ของการ ควบคุมของรัฐนะครับซึ่งมีกฎหมายควบคุมโดยเฉพาะ เหล้าแล้วก็บุหรี่นะครับยาสูบ สามอย่างนี้นะครับ ต้องขออนุญาตขายนะครับใครมีเงินจะซื้อมาขายเนี่ยนะครับ จะขายเองเนี่ยไม่ได้นะครับต้องให้ ทางเจ้าพนักงานเข้ามาตรวจสอบ นะครับและออกใบอนุญาตให้ขายจึงจะสามารถขายได้ ถ้าหากว่าขายโดยไม่มีใบอนุญาตก็จะเป็นความผิด วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการขายสินค้าสามชนิดนี้ เหล้าบุหรี่ยาสูบ นะครับเหล้าบุหรี่ยาสูบสินค้าควบคุมของ อทางภาครัฐนะครับซึ่งมีกฎหมายรองรับ หลายฉบับด้วยกันครับ เคยมีคดีความที่ขึ้นสู่ศาลมาแล้วมากมาย ในการขายสินค้าเหล้าบุหรี่ยาสูบนี่นะครับ เรามาดูถึงเรื่องของเส้นทางการ ประกอบธุรกิจการค้าการขายเหล้าบุหรี่ยาสูบนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับหลายๆท่านที่คิดจะ ทำมาค้าขายนะครับตั้งร้านค้าปลีกขึ้นมานะครับซึ่งสินค้าสามชนิดนี้ ยังไงก็ต้องมีการซื้อมาขาย นะครับแต่จะขายเองไม่ได้อย่างที่เรียนแล้วนั่นเองนะครับคนที่จะขายเหล้าบุหรี่ได้นี่นะครับ ต้องไปขออนุญาตจากสำนักงานสรรพสามิตในเขตพื้นที่ที่ร้านค้าของท่านตั้งอยู่ นะครับ ต้องไปขออนุญาตทางเจ้าพนักงานสรรพสามิต เมื่อ ได้รับคำร้องนะครับจากผู้ที่มีความประสงค์จะขาย สินค้านะครับคือเหล้าบุหรี่ยาสูบเนี่ยนะครับเหล้าบุหรี่ยาสูบนี่เป็นใบอนุญาตใบเดียวกันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขาอนุญาตให้ขายเหล้าขายบุหรี่ขายยาสูบเขาก็อนุญาตพร้อมกันเป็นใบอนุญาตใบเดียวกัน เมื่อประชาชนไปยื่นคำร้องต่อ เจ้าพนักงานสรรพสามิต เจ้าพนักงานสรรพสามิตเขาก็จะส่งคนนะครับคือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสรรพสามิตมาตรวจ ร้านค้าว่าร้านค้านี้นะครับ มีการ ตั้งร้านค้าอย่างถูกต้องหรือไม่ นะครับคือต้องมีการจดทะเบียนนะครับ เมื่อจะประกอบธุรกิจการค้าปลีกนี่นะครับต้องไปขออนุญาตจดทะเบียน ก่อนนะครับต้องมีใบอนุญาตจดทะเบียนนะครับ เป็นร้านค้าขายปลีก เมื่อมีใบอนุญาตจดทะเบียนนะครับเขามาตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะส่งคนมาดูถึงร้านเลย เขาก็จะออกใบอนุญาตให้ขายเหล้าขายบุหรี่ขายเบียร์นะครับได้ คือเป็นใบอนุญาตใบเดียวกัน อนุญาตให้ขายเหล้าขายบุหรี่ขายเบียร์ นะครับ เมื่อได้รับใบอนุญาตแล้วเนี่ยนะครับใบอนุญาตนี้นะครับต้องมีการเสียค่าธรรมเนียม นะครับต้องมีการเสียค่าธรรมเนียม เมื่อมีการเสียค่าธรรมเนียมได้รับใบอนุญาตแล้วก็สามารถขายได้ ทีนี้ เมื่อเขาอนุญาตให้ขายแล้วนี่นะครับ เขาก็จะต้องมีเงื่อนไขว่า นะครับ การขายเหล้าเนี่ยขายบุหรี่ขายเบียร์เนี่ยนะครับห้ามแบ่งขาย นะครับห้ามแบ่งขาย บุหรี่นี่จะไปแบ่งขายทีละครึ่งซองทีละสิบบาทยี่สิบบาทนี่ไม่ได้นะครับ นะครับผิดกฎหมายนะครับผิดระเบียบข้อบังคับ และประกาศของทาง นะครับ สรรพสามิตเขาไม่อนุญาตให้ขายแบ่งขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือเป็นบุหรี่เป็นเบียร์ถ้าใครไปแบ่งขายนะครับ ก็จะเป็นการผิดกฎหมาย ลำดับต่อมา จะต้องขายให้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป นะครับขายเหล้าขายบุหรี่ขายเบียร์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่มีใบอนุญาตแล้วจะขายให้ใครก็ได้นะครับ <coughs> ครับเป็นสินค้าควบคุมอย่างที่ได้เรียนแล้วนั่นเองนะครับลำดับต่อมา เมื่อขายไปแล้วนี่นะครับถ้าปรากฏว่าเขามาตรวจสอบ พบว่ามีการขายบุหรี่ขายเหล้าขายเบียร์จะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็นสินค้าไม่ได้เสียภาษี นะครับสินค้าไม่ได้เสียภาษีหรือสินค้าปลอม ปลอมแปลงเครื่องหมายการค้า ถ้าปลอมแปลงเครื่องหมายการค้าแล้วนี่นะครับถ้าเป็นสินค้าปลอมแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะผิดกฎหมายนะครับ คือไม่ได้เสียภาษีนะครับเข้าไปด้วย นะครับอันนี้มันเป็นเป็นของคู่กันเลยนะครับผีตัวเดียวกัน <laughs> นะครับผีตัวเดียวกัน เนื่องจากว่าถ้าเป็นสินค้าปลอมแล้วนะครับก็แสดงว่าไม่ได้เสียภาษีด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจึงเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท เดี๋ยวผมจะเล่าตัวอย่างคดีนึง ครับตัวอย่างที่มีปัญหาตัวอย่างหนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่แถวจังหวัดปทุมธานีนะครับเขตลาดหลุมแก้วปทุมธานี ก็ปรากฏว่า อันนี้ก็ขายเหล้าขายบุหรี่นะครับ โดยก็ขายมาตามปกติ แต่มีอยู่วันหนึ่งนะครับช่วงโควิด เมื่อปีประมาณปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนั้นเนี่ยนะครับทุกคนคงจำภาพบรรยากาศได้ นะครับด้วยความที่ว่าโรคระบาดโควิดนี่นะครับมันแพร่กระจายไปทั่วโลกและประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นประเทศที่ ได้รับผลกระทบด้วย สินค้าก็เลยขายไม่ดีนะครับคนไม่ได้ออกจากบ้าน กิจการร้านรวงต่างๆก็ปิดกิจการกันมากมายนะครับ หรือหยุดการให้บริการมากมายแต่ ร้านค้าประเภทร้านค้าปลีกเนี่ยนะครับ ก็ยังต้องเปิดให้บริการนะครับเนื่องจากว่าประชาชน แม้จะระวังยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็ต้องกินต้องใช้ สินค้าเบ็ดเตล็ดประเภทเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆมีขายที่ร้านค้าปลีกนะครับ ร้านค้าปลีกก็ นะครับต้องเปิดทำการขายตามปกติ ถ้าหากว่าร้านค้าปลีก ไม่เปิดการขายนะครับก็คงจะวุ่นวายกันทีเดียวเลยครับ ก็ปรากฏว่า วันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ เจ้าของร้านค้าปลีกร้านหนึ่ง มีผู้มาติดต่อขายบุหรี่ให้ ในราคาที่เขาบอกว่าขายในราคาทุนหรือต่ำกว่าทุนเล็กน้อยเนื่องจากว่าที่ร้านของเขามันขายสินค้าไม่ดี ก็เลยเอาสินค้านะครับคือบุหรี่ซิการ์เรตนี่นะครับตามภาษากฎหมายเขาเรียกว่าซิการ์เรตบุหรี่ซิการ์เรต มาขายให้ในราคาที่เขาเรียกว่าต่ำกว่าทุนเล็กน้อยว่าอย่างนั้น ก็ได้ความรู้เท่าไม่ถึงการของเจ้าของร้านค้าร้านนี้แหละนะครับก็เลยรับซื้อไว้ เป็นจำนวนประมาณห้าร้อยซอง ห้าร้อยซองนะครับหรือประมาณสัก น่าจะประมาณสักหนึ่งหลังว่าอย่างนั้นเถอะนะครับห้าร้อยซอง นะครับก็ปรากฏว่าเป็นยังไงครับ ก่อนจะซื้อนี่ความจริงเนี่ยเจ้าของร้านค้านี่ก็ไม่อยากจะซื้อหรอก แต่ทนอ้อนวอนของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับคือก่อเหตุเอาบุหรี่ปลอมมาขายให้เขาเนี่ย นะครับ ทนการอ้อนวอนไม่ไหวนะครับบอกว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงิน ซื้อสินค้าไว้เยอะสต็อกไว้เยอะ ปรากฏว่าพอเจอโควิดสินค้าขายไม่ได้ก็เลย ต้องนำมาเร่ขายนะครับ เพราะว่าสต็อกสินค้าไว้เยอะ ไม่มีเงินที่จะ หมุนนะครับในกิจการร้านค้าตัวเอง ก็เลยเอาสินค้ามาแบ่งขายให้ในราคาทุนหรือต่ำกว่าทุนเล็กน้อย ทางผู้ซื้อเนี่ยแกก็ระมัดระวังเหมือนกันนะครับ แกก็เคยได้รับคำเตือนมาเหมือนกันว่าระวังในเรื่องสินค้าปลอมหรือสินค้าไม่ได้เสียภาษี ถ้าเป็นสินค้าปลอมแล้วมันก็จะไม่ได้เสียภาษีทันทีนะครับ มันเป็นของคู่กัน เพราะเวลาโรงงานยาสูบหรือการยาสูบเขาผลิตสินค้าออกมาขายเนี่ยนะครับเขาจะปิดอากรสแตมมาเรียบร้อยนะครับแพ็คใส่ห่อใส่กล่องมาเรียบร้อยทุกซอง นะครับ เขาจะมีอากรสแตมของเขา อากรสแตมป์นี้เป็นอากรสแตมป์ที่ทางการยาสูบเขาเสียภาษีแล้ว นะครับ ก็มาเรียกเก็บต่อจากผู้ซื้อ โดยร้านค้าส่งก็ซื้อมาจากการยาสูบ การยาสูบจะเรียกเก็บมาจาก เรียกเก็บนะครับราคานี้เขาบวกมากับราคาสินค้านั่นแหละนะครับพูดอย่างง่ายๆ ทีนี้ ปรากฏว่าพอรับซื้อไว้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็ดีนิดนึงนะครับปรากฏว่าที่ร้านของแกนี่ <coughs> มีกล้องวงจรปิดครับ อยู่หน้าร้านหนึ่งตัว อยู่ในร้านนี่ประมาณตัวหรือสองตัว ก็มีภาพเหตุการณ์นั้นถูกบันทึกไว้ ให้เห็นเป็นพยานหลักฐานว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วตัวแกเองเนี่ยแกก็บอกให้เขาถ่ายรูปบัตรประชาชน นะครับเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าสินค้าที่นำมาขายนั้นไม่ใช่เอาสินค้าปลอมมาขายให้กัน ไอ้ทางผู้มาหลอกขายนี่ก็สาบทสาบานเป็นการใหญ่เลยนะครับ พฤติกรรมเป็นลักษณะของการหลอกลวงนั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วก็มีการตกลงซื้อขายกันซื้อขายกันในราคาที่สูงหรือต่ำก็แน่นอนนะครับ เขาบอกว่าเขายอมขายขาดทุน ผู้ซื้อรายเนี่ยเคยซื้อสินค้าบุหรี่ซิการ์เรตนะครับบุหรี่ที่ซื้อนี่นะครับเป็นบุหรี่ปลอมเนี่ย เป็นยี่ห้อ เอช เอ็ม เอส กับบุหรี่กรองทิพย์นะครับปลอมทั้งคู่ เขาเคยซื้ออยู่ประมาณห่อหนึ่งเนี่ยนะครับห้าร้อย ห้าสิบสามบาทเขาว่าอย่างนั้นนะครับซื้อจากร้านค้าส่งนะครับห้าร้อยห้าสิบสามบาท <coughs> แต่การมาขายของ ผู้ที่นำสินค้ามาขายนำสินค้าปลอมมาขายเนี่ยนะครับ เขาขายให้ในราคาห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับต่อหนึ่งหีบ หรือสิบซองนั่นเองนะครับ ก็ ทางด้านเจ้าของร้านค้าขายปลีกเนี่ยนะครับ เห็นว่า เขากล้าเอาบัตรประชาชนมาแสดงและก็สแกนบาร์โค้ดให้ดูนะครับ ว่าเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายนะครับไม่ใช่สินค้าปลอม ก็เลยหลงเชื่อครับก็ซื้อไว้ประมาณ สี่ห้าร้อย ซองอย่างที่เรียนแล้วนั่นเอง พอผ่านไปประมาณสัก หนึ่งเดือนหรือสิบห้าวันเนี่ยนะครับประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับไม่ถึงเดือนหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตก็มาตรวจค้น นะครับมาตรวจค้น และก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับเขามาตรวจค้นในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันหยุดราชการธรรมดาข้าราชการเนี่ย เขาจะไม่ทำงานกันหรอกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันหยุดของเขา แต่ก็อย่างว่านะครับเรื่องนี้มันก็น่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่พอสมควร เพราะอะไรครับเพราะว่า สินบนนำจับมันแพง นะครับ โดยระเบียบของทางสรรพสามิตนี่นะครับหรือทางราชการ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่นะครับทำการจับกุมนั้น จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าปรับ ปรับเท่าไหร่ก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาอย่างนั้นเถอะ นอกจากนั้นนะครับ สายลับนะครับหรือผู้ล่อซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับอันนั้นก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหมนะครับเป็นเงินจำนวนมากพอสมควรทีเดียวตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าปรับแล้วนะครับเอาเงินเข้าหลวงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับ ผู้นำจับนำ ผู้นำจับผู้จับเนี่ยจะได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือรวมกันแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าหลวงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็น รางวัลที่ยั่วใจพอสมควรทีเดียว <coughs> ปรากฏว่าผู้ค้าปลีกรายนี้นี่นะครับ ก็เราหลงนะครับหลงเชื่อ นะครับผู้ที่มาหลอกลวงขายบุหรี่ปลอมให้ ก็เลย ซื้อไว้ นะครับพออยู่มาประมาณสักยังไม่ถึงเดือนอย่างที่เรียนแล้ว ใกล้ๆเดือนนึงนั่นแหละนะครับ ปรากฏว่า <coughs> แล้วที่สรรพสามิตมาตรวจค้นวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างที่ว่านี่แหละ เสร็จแล้วก็พบสินค้าปลอม เขาก็แจ้งข้อกล่าวหาเลยทีเดียวนะครับ บอกว่าขายสินค้าไม่ได้เสียภาษีนะครับคือสรรพสามิตเขาจะมีอำนาจ ในการ ดำเนินคดีในข้อหาที่ขายสินค้ามิได้เสียภาษีนะครับคือขายสินค้าบุหรี่นี่นะครับเหล้าบุหรี่เบียร์เนี่ยนะครับสามอย่างที่เขาอนุญาตเนี่ยแหละ ไม่ได้เสียภาษี นะครับเขาเรียกค่าปรับเท่าไหร่ท่านทราบไหมครับเขาเรียกค่าปรับประมาณ สามแสนสองหมื่น บาท บุหรี่สี่ห้าร้อยซองเนี่ยนะครับราคามันก็แค่ สองหมื่น กว่าบาท นะครับ สองหมื่น กว่าบาท แต่เวลาถูกปรับเนี่ยถูกปรับถึง สามแสนสองหมื่น บาทโอ้โหแม่เจ้า เป็นเงินจำนวนมากนะครับสำหรับร้านค้าปลีก กิจการค้าขายในครัวเรือนนะครับ มันไม่ใช่ได้กำไรมากอะไรนะครับบุหรี่เนี่ยนะครับ ขายแล้วก็ได้กำไรแค่ซองละบาทสองบาทเท่านั้นเอง ร้านค้าปลีกถูกปรับ สามแสนสองหมื่น บาทก็ไม่มีเงินจ่าย ไม่มีเงินจ่ายเนื่องจากมัน มันเป็นเงินจำนวนมากนะครับ ผมทราบเรื่องนะครับก็ไปเจรจาต่อรองกับทางด้าน เจ้าหน้าที่สรรพสามิต บอกว่าปรับขนาดนี้ประชาชนเขาจะเอาเงินที่ไหนนะมาจ่ายให้เอาพอสมมาพาควรได้ไหมล่ะ สักห้าหมื่นหกหมื่นนี่ก็ค่อยยังชั่วหน่อยว่าอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่เสนอให้สินบนนะครับคือขอต่อรอง ขอปรับขอให้เขาปรับในราคานี้นะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเนี่ย ก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมไม่ยอมลดให้ และบอกว่าต้องนำมา ชำระให้เขาภายในวันนี้ นะครับ เขาลดให้เต็มที่นะครับลดให้สอง สองแสนหก นะครับ หกหมื่นเขาไม่เอา นะครับ ก็ทำยังไงล่ะครับ ทางเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเขาบอกว่านะครับถ้าเขาจับกุมดำเนินคดีแล้วโอกาสที่จะรอดนั้น เป็นไปไม่ได้เป็นศูนย์เขาว่าอย่างนั้น ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ครับวันนั้นนะครับเนื่องจากว่าร้านค้าร้านนี้นะครับเป็นคนที่รู้จักกัน ก็เลย ไม่ทราบจะทำยังไงก็ต้องปล่อยให้เขาดำเนินคดีไป เขาก็มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่สรรพสามิต แจ้งความดำเนินคดีในข้อหา <coughs> จำหน่าย สินค้าซิการ์เรตบุหรี่มิได้เสียภาษีนะครับ และต่อมาการยาสูบนะครับเขาก็ มีการรับมอบอำนาจมานะครับมีผู้รับมอบอำนาจมา แจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวน เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือข้อหา ขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ เอาละสิครับ ซึ่งผมก็ไปเป็นทนายนะครับตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน นะครับก็ให้ทางลูกความนี้นะครับ ให้การต่อพนักงานสอบสวนตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ต่อมานะครับ พนักงานสอบสวนเขาก็ สอบสวนเสร็จแล้วก็ส่งเรื่องนะครับ ไปที่สำนักงานอัยการนะครับยื่นฟ้อง นะครับยื่นฟ้อง ตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพศสองห้าสามสี่มาตราสี่ มาตราหนึ่งร้อยแปดมาตราหนึ่งร้อยสิบมาตราหนึ่งร้อยสิบห้ามาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับนอกจากนั้น นะครับ ก็ยัง นะครับ ตาก็ยังฟ้องตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าฉบับที่สามพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตราสาม พระราชบัญญัติสรรพสามิตพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสี่มาตราหนึ่งห้าเก้ามาตราสองศูนย์สี่มาตราสองศูนย์เจ็ด นะ นอกจากนั้นนะครับ <coughs> ก็ ฟ้องนะครับตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราสามสิบสอง สามสิบสาม เก้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่หก สองพันห้าร้อยยี่สิบหกมาตราสี่ แล้วก็ประกาศ กฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตฉบับที่หก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอ้นะครับ หลายข้อหาเหลือเกิน คดีนี้นี่นะครับ ผมแนะนำให้ลูกความปฏิเสธ เนื่องจากแนวทางการสอบข้อเท็จจริงนะครับของทนายนั้นปรากฏว่า เขาถูกหลอก ให้ซื้อสินค้า ซึ่งเป็นสินค้าปลอมและไม่ได้เสียภาษีอย่างที่ว่านี้นั่นเอง นะครับแล้วก็ต่อสู้คดีกันไป คือการรับละนะครับว่ามันสินค้าเนี่ยอยู่ในร้านจริงเนี่ยนะครับเป็นสินค้า ปลอมสินค้าไม่ได้เสียภาษีนี่นะครับ ก็รับในส่วนนี้ แต่ว่าต่อสู้ในเรื่องเจตนา เจตนายังไง คือเจตนานั้นเขาไม่รู้ว่าเป็นสินค้าปลอม และไม่รู้ว่าเป็นสินค้าไม่ได้เสียภาษี เนื่องจากว่า ดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วมันเหมือนกันหมดนะครับยี่ห้อ เอส เอ็ม เอส ก็เหมือนกันรองทิพย์ก็เหมือนกัน มีอากรสแตมป์นะครับปิดที่ซองบุหรี่ทุกซองเหมือนกันกับบุหรี่ทุกประการนะครับ กับบุหรี่ที่ถูกต้องในทุกประการ ก็ต่อสู้กันไป ต่อสู้เรื่องเจตนา ในที่สุดนะครับ ศาลพิจารณาแล้ว ก็มีคำพิพากษายกฟ้องนะครับยกฟ้อง โดยนะครับคดีนี้มีโจทก์คือพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด เป็นโจทก์ และก็มีการยาสูบเป็นผู้เสียหายนะครับยื่นคำร้องเข้ามา ในฐานะผู้เสียหายนะครับ เรียกค่าเสียหายเข้ามานะครับ ตามประมวลวิธีพิจารณา ความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เรียกค่าเสียหายเข้ามานะครับอีก ห้าแสน กว่าบาท คดีนี้มีอัตราโทษสูงนะครับ อัตราโทษนะครับ ปรับไม่เกิน สี่แสน บาท จำคุกไม่เกิน สี่ ปี นะครับตามที่เขาฟ้องมานี่นะครับ สรุปแล้วนะครับ จำคุกไม่เกิน สี่ ปีปรับไม่เกิน สี่แสน บาท ถ้าแพ้คดีมานี่นะครับหมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับเนี่ยนะครับ ไหนจากการยาสูบเรียกเข้ามา ห้าแสน นะครับถ้าถูกศาลปรับ ไม่เกิน สี่แสน บาทนี่นะครับเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ เก้าแสน แล้วนะครับ เก้าแสน กว่าบาท แล้วยังมีโทษจำคุกอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับประชาชนที่จะ เปิดกิจการร้านค้าปลีกนะครับพึงสำเนียกไว้ให้ดีนะครับเรื่องของบุหรี่ ยาสูบ ซิการ์เรต เหล้าเบียร์นี่นะครับเป็นสินค้าควบคุมต้องขายด้วยความระมัดระวังห้ามแบ่งขาย นะครับ ที่ศาลท่านยก คำฟ้องของโจทก์ในครั้งนี้นั้น เนื่องจากว่า ทางนำสืบนั้นนะครับ ศาลพิจารณาว่าจำเลย มิได้มีเจตนาในการกระทำความผิดนี่แหละครับเขาเรียกว่าสู้เรื่องเจตนา เจตนาเป็นของในใจนะครับ แต่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือนะครับครอบครองสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษีและสินค้าปลอมไว้เต็มร้าน เพราะฉะนั้นนะครับ เป็นเรื่องที่สู้ยากพอสมควรทีเดียว เจตนาเป็นของในใจทำยังไง นะครับ ถึงจะ นำเอาเจตนาที่เป็นของในใจเนี่ยมาแสดงให้ศาลเห็นว่าเราไม่ได้มีเจตนา อันนี้เป็นเรื่องยากพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น คดีนี้เป็นคดีสู้ยากอีกคดีหนึ่ง นะครับสู้เรื่องเจตนานี่นะครับเพราะเจตนามันเป็นของภายใน ต้องนำสืบถึงพฤติกรรมนะครับประกอบ ข้อเท็จจริง อันเป็นสาเหตุแห่งมูลคดีอย่างชนิดที่เรียกว่าทนายจำเลยก็แทบหืดขึ้นคอทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางที่ดีนะครับ ขอแนะนำว่า ถ้าจะขาย ปลีกนะครับขายบุหรี่ขายเบียร์เนี่ยนะครับเบื้องต้นเลยต้องขออนุญาต อย่างลำดับต่อมานะครับดูดีๆนะครับว่าเขาห้ามอะไรบ้าง ถ้าเขาห้าม ไม่ให้แบ่งขายก็อย่าไปแบ่งขายนะครับเขาห้ามไม่ให้ขายคนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็อย่าไปขายให้คนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี นะครับ <coughs> เขามีข้อห้ามอะไรบ้างก็ดูให้ดีๆครับ นี่แหละครับคือข้อแนะนำของทนายเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่คิดจะประกอบกิจการร้านค้าปลีกนะครับก็พึงระมัดระวังให้ดี และต้องพึงสังวรไว้ว่านะครับ บุหรี่เหล้าเบียร์เป็นสินค้าควบคุมพิเศษ กำไรก็นิดเดียวนะครับแต่ถ้าไม่ขายสินค้าสามตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้สินค้าอื่นขายไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ทางร้านค้าก็ยืนยันตรงกันมาหลายร้าน เพราะอะไรครับเพราะสินค้าสามชนิดนี้เป็นที่ชื่นชอบของประชาชน ถ้าเขาจะมาซื้ออย่างอื่นนะครับซื้อสบู่ยาสีฟันนะครับ ซื้อข้าวซื้อน้ำไปรับประทาน เวลามาซื้อเขาก็จะมาซื้อพวกนี้ไปด้วยนะครับ เหล้าบุหรี่เบียร์เนี่ยนะครับพ่วงไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าร้านไหนไม่ขายเหล้าขายบุหรี่ขายเบียร์ ขายแต่สินค้าอย่างอื่นซึ่งมันเป็นสินค้าไม่มีปัญหาหรอก นะครับถ้าขายแต่สินค้าอย่างอื่นนั้นจะไม่มีคนเข้ามาซื้อนะครับเพราะว่าไม่มีบุหรี่ไม่มีเบียร์ให้เขาซื้อนั่นเองนะครับเขาซื้ออย่างอื่นเขาก็ต้องซื้อบุหรี่ซื้อเบียร์เข้าไปด้วย นะครับเหมือนกับเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ระวังไว้ให้ดีนะครับ และถ้าถูกจับกุมนั้นนะครับในกรณีที่ว่า ท่านซื้อสินค้านะครับของบุคคลอื่นมาขาย นะครับโดยมันเป็นสินค้าปลอมถ้าท่านไม่รู้ว่ามันเป็นสินค้าปลอมมาแต่ต้นท่านไม่มีความผิดนะครับแต่ก็เป็นการสุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้ว ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็แล้วกันนะครับสำหรับกรณีดังกล่าวนี้อันนี้ก็เป็น อุทาหรณ์นะครับนำมาเล่านำมาฝากนำมาพูดคุยสู่กันฟัง สำหรับช่อง ทนายมานะมาแล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมรับฟัง นะครับก็เมื่อไหนๆก็รับฟังแล้วก็ ช่วยแชร์ต่อนะครับช่วยกด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจผู้ ดำเนินรายการสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับรายการของเราก็อาจจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทั่วไปนักนะครับแต่ก็จะเป็นรายการที่นำสาระต่างๆมาฝากกันเป็นประจำนะครับมีคนดูมากมีคนดูน้อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับผู้ดำเนินรายการก็ ตั้งใจจะนำสิ่งที่ดีมีสาระมา พูดมาคุยให้ฟังกันนะครับ ก็มีอะไรก็ นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง นะครับในข้อกฎหมายต่างๆนะครับก็ด้วยความยินดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ